วันนี้เรามาทำชามะนาวโซดากันนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน สูตรนี้ทำดื่มเองก็ได้ ทำขายก็ดี ไปดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากชาไทยที่เราทำเบสชาเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใส่ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ เปิ้ลใส่ครั้งละ สามสิบ มิลลิลิตร สองครั้งจ้า แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เปิ้ลใส่ครั้งละ สี่สิบ มิลลิลิตร สองครั้งเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย สิบหก ออนซ์ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ ใส่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่เกลือติดปลายช้อนนะคะ ทั้งสองแก้วเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ ทั้งสองแก้วเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำชาใส่ไปในแก้วที่จะเสิร์ฟนะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ใส่โซดาตามไปเลยค่ะ ให้เต็มแก้วทั้งสองแก้วเลยนะคะ ทั้ง สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ ประดับด้วยมะนาวแว่นนะคะ เพิ่มมูลค่าของชามะนาวโซดาของเรา ดูดีสวยงามมากเลยล่ะค่ะ สูตรนี้ถ้าอยากให้โซดาซ่ามากกว่าเดิม อยากให้โซดาที่เป็นโซดาแช่เย็นแล้วเรามาเทใส่จะซ่าสดชื่นมากกว่าเดิมเลยนะคะ ทำดื่มเองก็ได้ ทำขายก็ดี ลองทำดูนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ